นรายูไนเต็ดขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นหมายเลข 7 อานนท์สันมาดออกส่งผู้เล่นหมายเลข 11 ภูวราคำเต สโมสรนาราย สโมสรนารายยูไนเต็ด สโมสรนารายยูไนเต็ดขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับผู้เล่นหมายเลข 7 อานนท์สันมาดออกส่งผู้เล่นหมายเลข 11 ภูวราคำเต แล้วก็ เดบิวต์ ซุปเปอร์เดบิวต์ โอ้ใครจะไปเชียร์ใครจะไปเชียร์ เหลือจะเชื่อหัวจะปวด ซุปเปอร์เดบิวต์ โอ้โห ใครจะไปเชื่อครับคุณผู้ชม ลงมาไม่ถึง30 วินาทีทำประตูได้ครับคุณผู้ชม โก โก โล โซ บอลหัวเราะคำเส โอ้โหซุปเปอร์เดบิวต์ครับ อะไรกันนี่ โอ้ลงมาเพื่อ ทำประตูครับ อยู่ในเกมแค่30 วินาทีครับแล้วก็จบไปเลยครับคุณผู้ชม เหลือจะเชื่อครับคุณผู้ชม โอ้จับบอลนิ่งเหลือเกินครับ
กูทำภาพให้น้องเขาแล้ว
โอ้โห
ทำภาพให้น้องเขาแล้ว
เรียบ ร้อย โอ้โหเป็นเกมที่เดือดจริงๆครับ โอ้เกมนี้นี่สร้างมาเพื่อ โอ้โห นี่ family คำสิงเลยนะเนี่ย super very debut ครับ โอ้โหอะไร30 วินาทีครับ นี่ต้องทำคอนเทนต์นับเวลาเลยครับลงสนามไปปุ๊บจับบอลปั๊บแล้วยิงเข้าเนี่ยใช้เวลากี่วินาทีครับคุณผู้ชม โอ้โหใครบอกว่าลงมาเพื่อคอนเทนต์ครับนี่ลงมาเพื่อทำประตูปิดกล่องเลยนะเนี่ย เอาละครับจบเกมครับเป็นว่านรายูไนเต็ดครับเอาชนะไป2-0ขอขอบคุณคุณผู้ชมครับที่ตามรับชมไลฟ์สดของเราครับทั้งกองเชียร์นรายูไนเต็ดครับแล้วก็ยะลาซิตี้ด้วยครับแต่ก็เป็นกำลังใจให้กับยะลาซิตี้ในการเล่นลีกนะที่ว่าเป็นลีกโซนใต้ครับครั้งแรกของพวกเขาในฤดูกาลนี้ครับยังมีอีกยาวไกลครับสำหรับฤดูกาลนี้ส่วนนราเต็ดครับกดไป2-0ครับแล้วก็เป็น super debut ของ เจ้าโบ๊ทครับภูวรักษ์คำสิงห์ครับโอ้โหไม่ได้โม้ครับ ต้องทำคอนเทนต์กันเลยทีเดียวครับวันนี้ โอ้โหครับแล้วก็ผู้ที่ทำประตูที่2ครับได้แก่น้องโบ๊ทภูวรักษ์คำสิงห์ โอ้โหวันนี้มันจริงๆครับ แล้วก็ทีมเยือนด้วยครับนี่เป็นกำลังใจให้กับทีมเยือน ทีมยะลาซิตี้ วันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านครับที่สนับสนุนนรายูไนเต็ดของเราในฤดูกาลนี้ด้วยครับ ต้องขอขอบคุณนะครับท่าน <laughs> ควรบอกนึกว่ามาหาโบส ถือว่าเป็น super debut ครับของน้องโบ๊ทในฤดูกาลนี้เลยครับ วันนี้ โอ้โหไคโอบอกอยู่ในสนามนี่ยังจริงไม่ได้เลยครับ โบ๊ทมาไม่ถึง30วิครับเป็นประตูทะแล้ว โอ้โห น่า โอ้โหยิงเอายิงเอาครับไม่ได้ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับกองเชียร์อาตากอและบาดี